สวัสดีครับ ผมมาโนชพุทธานบุตรของนายเฉลียวกำลังอำไพและนี่คือรายการเมืองไทย Sky View รายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณผู้ชมไปเห็นมุมมองใหม่ที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน